เทฮัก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 
ไอ้
ฮักพอไอเท
คอหักมาแล้วมั้ง เอาฮักต่อฮักต่อเลยยังฮักไม่จบ
ฮักพอไอเท สองรอบไปเลย
ร้องจนกว่าจะร้องอ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณแล้วกันนะครับผมผ่านพ้นไปนะครับแต่หน้าขอรอบเหมาอีกหนึ่งรอบนะครับผมในช่วงนี้นะครับผมอนุญาตเคลียร์เวทีกันสักครู่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ทยอยลงนะครับผมไม่ต้องรีบนะครับผมเพราะว่าบันไดค่อนข้างลื่นกันเลยนะครับผมว่าฝนตกนี่ไม่หยุดเลยนะครับผมเนาะนะฮะยิ้ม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 อยู่อย่างนี้เลย
ใช่แล้วใช่แล้วนะครับ
นะครับผมเนาะค่อยทยอยลงแล้วกันนะครับผมบัตรตั๋วนะครับผมยังหาซื้อได้เรื่อยๆแล้วกันนะครับผมตามใดที่โต๊ะยังไม่ยกไปนะครับผมเนาะ
อ่ะเดี๋ยวในรอบถัดไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตจัดเป็นรอบโชว์นะของน้องๆนางรำนะครับทางด้านของคณะกรรมการได้ทวงถามกันเข้ามานะครับแต่ทางด้านของเรานะครับเห็นว่าบัตรค่อนข้างเยอะนะครับเราก็เลยไม่ได้มีเป็นในส่วนรอบโชว์
อ๋อครับ ครับ ใช่แล้วฮะ
นะแต่รอบนี้ขออนุญาตจัดรอบโชว์แล้วกันนะครับผมสักหนึ่งรอบ
เดี๋ยวให้น้องๆนางรำได้แต่งตัวนะครับผมสักครู่หนึ่งนะครับผมจะมีรอบโชว์นะครับผมสองรอบสองผลงานเพลงใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
นะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่แล้วกันเนาะนะครับผม สักครู่แล้วกันนะครับผมรอสักครู่หนึ่งนะครับผมขอบคุณนะครับผมมิตรรักนักรำนะครับผมที่ยังไม่หนีกลับไปไหนนะครับผมอยู่สู้ฝนตรงนี้นะครับผมนึกว่าเป็นสอนรามไปเลยนะฮะ
ครับ อ๋อฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆเชียวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวอดใจรอกันสักครู่
ครับ
นะเดี๋ยวจะเป็นในส่วนของรอบโชว์แล้วกันนะท่านใดที่ได้เตรียมกันไว้ในส่วนของมาลัยน้ำใจนะครับที่จะมามอบให้กับน้องๆนางรำ
ใช่แล้ว ครับผม
นะครับเดี๋ยวเรียนเชิญได้เลยนะครับเป็นรอบโชว์ความสวยงาม นะครับของน้องๆนางรำกันด้วย นะครับแหมจังหวะซิทคอมพอดี บอกรอบโชว์ความสวยงามหันไปเห็นหน้ายายแอ๋วจบเลย
จะยังไง
สวยเหลือเกิน
โอ้โห ว้าว
นะครับเดี๋ยวอดใจรอกันสักครู่ให้น้องๆได้เตรียมตัวกันด้วยแล้วกัน
ครับผม
สองรอบสองงานเพลง
ใช่เลยฮะ
นะครับ
นะครับผมในช่วงนี้นะครับขออนุญาตเป็นรอบโชว์กันก่อนแล้วกันนะครับผม2รอบ2ผลงานเพลงในช่วงนี้แล้วกันครับ
เชฟ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชายชอบหญิงต้องไหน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 ในลองให้ใจบอกเลยเถิดนะ เชฟ เอว26อก35หน้าผากนอกนอนบอกละพันคงรวยดี รักน้องจริงอะอย่าทิ้งน้องนะ เชฟบ้าบ้าน่ารักไหมพี่เชฟเลนเดอร์เซ็กซี่น่าสูน่าสิน่าดูน่าดีที่ก็ เชฟปะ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 ไม่ละไม่ละน่าเท่าน่าทอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงละเดียวเท่านั้นแหละคุณ เชฟปะ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ในลองให้ใจบอกเลยเถิดนะ เชฟปะ เอว26อก35หน้าผากนอกนอนบอกละพันคนคงรวยดี รักน้องจริงอะอย่าทิ้งน้องนะ เชฟบ้าบ้าน่ารักไหมพี่เชฟเลนเดอร์เซ็กซี่น่าสูน่าสีน่าดูน่าดีที่ก็ เชฟปะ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 ไม่ละไม่ละน่าเท่าน่าทอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงละเดียวเท่านั้นแหละคุณ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงละเดียวเท่านั้นแหละคุณ เชฟปะ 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 เชฟปะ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 เชฟปะ อีกหนึ่งผลงานเพลงด้วยละกันนะจ๊ะใจแล้ว มันดียายแหลมแกเรา ผมยาวสีขาวเก้าจัง หมดเรียวแรงเฝ้ารักมีลุงคอยนั่งอาพาธที่เอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันแจวแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพันธง มันดียายแหลมแกเรา ผมยาวสีขาวเก้าจัง หมดเรียวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งอาพาธที่เอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้กล้าโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันแจวแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพันธง
ขอบคุณครับ สองรอบสองผลงานเพลง
ครับผม
ในการโชว์ความสวยงาม
อ่า
นะครับผม นะครับเดี๋ยวสำหรับในรอบต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตจัดเป็นในส่วนของรอบเคลียร์บัตรธรรมดาแล้วกัน
ครับ
นะครับแล้วก็หลังจากเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพวกเรามาลุยกันในส่วนของบัตรเหมากันแบบยาวๆเลย
อ่าฮะ ใช่แล้วฮะ
นะครับที่พวกเรานะครับขออนุญาตเคลียร์บัตรธรรมดาค่อนข้างเร็ว
ครับ
นะครับเนื่องด้วยบัตรเหมายังเหลือเยอะ
ใช่แล้วฮะ
นะครับเราจะได้มาลุยกันนะครับในส่วนของบัตรเหมานะครับให้หมดกันทันเวลาด้วย
อ่า ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณกันด้วยนะครับทุกบัตรทุกใบนะครับที่ร่วมซื้อกันเข้ามาร่วมทำบุญกับทางวัด
ครับผม
นะครับไม่ว่าจะท่านที่ร่วมทำบุญในการซื้อการอุดหนุนล่วงหน้า
อ่า
นะครับรวมไปถึงการมาซื้อนะที่บริเวณหน้างานกันด้วย
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นบัตรธรรมดาหรือว่าบัตรเหมาที่ว่าท่านได้สแตมป์กันไปนะครับปั๊มข้อมือในส่วนนั้นกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณกันด้วย
ครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวในรอบนี้นะครับเรียนเชิญนะครับเป็นเคลียร์บัตรธรรมดานะครับท่านใดที่ถือบัตรธรรมดากันไว้เรียนเชิญได้เลยแต่ในส่วนของท่านที่ซื้อบัตร100
ใช่แล้วฮะ
บาทกันไว้หลังจากนี้ก็ฟรีสไตล์นะครับพี่ๆสามารถร่วมสนุกได้ในทุกๆรอบไป
อ่าฮะ ครับผม
นะครับรวมไปถึงก็หลังจากเสร็จสิ้นการเคลียร์บัตรธรรมดาแล้ว
อ่าฮะ
นะครับเดี๋ยวจัดเหมาๆกันแบบยาวๆเลย
จัดไปจ้ะ
นะครับ อ่ะเรียนเชิญแล้วกันครับรอบนี้เคลียร์บัตรธรรมดานะครับขึ้นมาร่วมสนุกกันท่านใดที่กำสิทธิ์กันไว้ในส่วนของบัตรธรรมดาเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญแล้วกันนะครับในรอบของการเคลียร์บัตรธรรมดาเรียนเชิญจ้า
สามชาจัดให้แล้วกันครับ
ยามเมื่ออยู่ห่างเธอฉันนอนละเมอถึงเธอไม่ไหว อยากจะผูกคอตายที่บนยอดไม้วันละหลายหลายครั้ง ตั้งแต่พี่ไปรบพบเธอครั้งนอนเหมือนถูกมนต์ขังกลับมานอนละเมื่อเพ้อจะจนจิตภาวะคิดถึงความหลังคราครั้งเรารวมรักกัน อยู่ที่แดนแคว้นแห่งเวียดนาม ตั้งแต่จากเวียดนามมาถึงเมืองไทยพี่พายทอง สุดนรทมตรมตรองคิดถึงโฉมยงทุกชั่วโมงยาม ที่ต้องทนเงียบเหงาทั้งเย็นและเช้าดวงจิตวาบวามวันละทั้งวันคืนทั้งคืนยามจะนอนอาวรณ์เพ้อครวญถึงแม่สาวเวียดนาม คนงามน้องทหารหนุ่มไทย
เรียนเชิญนะครับรอบนี้มาเริ่มเคลียร์บัตรธรรมดากันด้วย
หากได้เธอมาเคียงร่วมหมอนนอนเตียงพี่คงสุขโค ถึงพี่เจ้าหัวโตว่าพร้อมโศกรอน้องพี่ไม่หวั่นไหว จะประคองกอดน้องทุกคืนทุกวันไม่ห่างไปไหน วันละทั้งวันคืนทั้งคืนพี่ไม่ยอมให้แม่เนื้อหอมต้องพัดพรากจากพี่ไปขอเพียงให้อยู่ใกล้เธอ หากได้เธอมาเคียงร่วมหมอนนอนเตียงพี่คงสุขโค ถึงพี่เจ้าหัวโตว่าพร้อมโศกรอน้องพี่ไม่หวั่นไหว จะประคองกอดน้องทุกคืนทุกวันไม่ห่างไปไหน วันละครั้งวันคืนทั้งคืนพี่ไม่ยอมให้ ถึงละหองต้องหาทางการที่ใหม่ ขอเมียท่านอยู่ไกลเธอ
ไปกันต่อครับผมมา แม่สู่แม่ช้างจ้า เจ้าพี่คือที่เรื่องไรดูน้อยอกน้อยใจร้องไห้ เจ้าคงโดนหลอกเจอแซ่บลิ้นหลอกหลอกหรือละเจ้าไปเจียมตนละถือคนร่ำลือรีบเป็นแม่สื่อละถึงต้องน้อยใจ ที่ตักเตือนเมื่อแกล้งทำไม่ยังจดยังจำละนาคำชนะอายอาสื่อเสียจนซื้ออีกทั้งยังดื้อเกินละดาเวทนาน้ำตาตกในได้แต่ทำใจ
ใจใหญ่หรือเปล่า
ต้อง ดู ได้จูบกันละไม่ทันไรดูฟังจิตฟังใจชักชักชักใจด่วนที
สไปเดอร์แมน
จดหมายเป็นหอบอ่านเขียนตอบไม่ใช่แม่คือแม่ชักรู้พันหลักแล้วสิรู้ตัวตอนที่ หัวใจ จะหัวไทยเลยมาอยากเป็นหงส์อยู่ฟูงกาคาผัวชนะอายปีกหงจึงหักด้วยฤทธิ์ลมปากไว้ไฟละแม่คือแม่ชักออกกระจัดใจ รู้ตัวเมื่อไรอย่าได้แม่คือ เฮ้ย จะอ่อนไหวอะไรมาอยากเป็นหงส์อยู่ฟูงกาพาผัว
เรียบร้อยว่าไปหนึ่งที
ชนะอายปีกหงจึงหักด้วยฤทธิ์ลมปากไว้ไฟละแม่คือแม่ชักมอกระจัดใจตัวตัวเมื่อไรอย่าได้ เอา
ส่งท้ายในรอบนี้ด้วยกันนะครับผมจะว่า Y2C เข้ากับบรรยากาศช่วงนี้เลย
จากใคร
ฟ้าแลบฟ้าแลบแก๊บแก๊บใส่หมวกแก๊บเปลือกกุ๊บกับทำบุญกันตั้งแต่ได้หนอที่ได้ร่วมห่อก็แม่กวยกับฟ้ามืดฟ้าปิดฟ้าหลุดเอาน้องอยากกลัวพี่จะไปรับฟ้าแลบฟ้าแลบปั๊บปั๊บพี่จะไปรับให้น้องรอแก๊บ อ่ะ มะมี มะมีมะมี มะหมี่ขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัวมะหมี่ไม่รู้ตัวถูกคนชั่วลากตัวไปเอามาแย่รูถูถูไทยไทยอ่ะแสบๆกันกันนะมาลักปนกันไปเอาออกก็ไม่ได้ใครออกได้ช่วยออกที ไม่ได้คิดมาสองรอบก็ด้วย
บ้านน้องอยู่ฝั่งถนนบ้านพี่อยู่ฝั่งทะเลหัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีถึงมาสีขามของรักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งถนนใจโคนพี่ก็ไปฝันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจแล้วจะเกินทุกวันขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจ
เอ๋วมาเฮ้ย
ชก เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเอาเอาว้าวว้าว ทนพี่ทนพี่ทนไว้น้ำขามคลองรอขามคลองขามคลองที่ว่าหาดไว้รักรักรักพี่ไว้น้ำมาด้วยความเต็มใจเอาความเลือมาให้ขวัญใจ
ความรัก
บ้านน้องอยู่ฝั่งคลองบ้านพี่อยู่ฝั่งทะเลแม่ทน้องเมตตาแค่ข้ามาหาพี่สิบทีถึงมาสีขามคลองรักกันรักกัน
มาก ซะด้วย เธอโยกอยู่ในฟลอร์เอาขวาซ้ายขวาเธอโยกอยู่ในฟลอร์เอาซ้ายขวาซ้ายเธออยากโดนเซ็ตยอหันหลังมาสุดหล่อที่เธอเหลียวคงไม่เสียวถ้าผมรอป้าเธอโยกอยู่ในฟลอร์เอาขวาซ้ายขวาเธอโยกอยู่ในฟลอร์เอาซ้ายขวาซ้ายเธออยากโดนเซ็ตยอหันหลังมาสุดหล่อที่เธอเหลียวคงไม่เสียวเท่าผมรอ
โอเค อะไรนะ ต่อเลยไอ้หนูเป่าคาถาด้วย
อนาถปัจจเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติปืดปืดปืด
อปัจชเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคือ
อปัตติโทอปติปืดปืดปืด
โอเค บ้านน้องอยู่ฝั่งถนนบ้านพี่ฝั่งทะเลหัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีถึงมาสีขาวทองรักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งถนนไก่โคนก็ไปฝันพี่เนมจะว่ายน้ำไปมอบหัวใจเธอทุกวันขอให้รักบ้านผูกพันรักกันด้วยใจ เอ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยฮึบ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  เอาโก
โอ้ย พอแบบนี้แล้วนานเลยชอบ
ฝนตกตกนางรำโดนไฟดูดไปแล้ว
ดูไม่ออกเลย
ไอ้ที่ผ่าน ไอ้มือกองชอบซอยซะด้วยไอ้ตัวนี้ อ้าวยกย้ายกันต่อเราครับผมมา ทนที่ทนที่ทนไว้น้ำขามคลองคลองขามคลองขามคลองที่ว่าห่างไกลรักกันรักพี่ไว้น้ำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความมุ่งดีบ้านน้องอยู่ฝั่งถนนบ้านพี่อยู่ฝั่งถนนบ้านอยู่ฝั่งเดียวกันไม่กี่วันเดียวมึงก็โดนให้มาสิขามคลองรักเธอกลางกา โอเค
ขอบคุณครับ ขอบคุณแล้วกันนะครับผมผ่านพ้นไปนะครับในช่วงของการเคลียร์รอบของบัตรธรรมดาแล้วกันนะฮะ
อะไรเข้าพัดลม
เดี๋ยวรอบนี้
เดี๋ยวเอาหมึกออกจากพัดลมแป๊บ
นะครับผมค่อยๆลงแล้วกันนะครับทางด้านเวทีนะครับผมค่อนข้างลื่นกันเลยนะครับผมค่อยๆทยอยลงนะครับผมไม่ต้องแย่งกันนะครับผมนะค่อนข้างลื่นนะครับผมจะเกิดอุบัติเหตุกันได้นะครับด้วยความห่วงใยนะครับผมจากผมเองแล้วกันเนาะ
นะเดี๋ยวในรอบนี้ทางด้านของเรานะครับก็ขออนุญาตได้เรียงรายนามบัตรเหมาก็ต่อเนื่องเลย
ครับ
นะค่อนข้างเยอะกันเลยนะครับท่านแรกเป็น FC น้องกิฟจันดารานะครับขอเพลงในจังหวะสามช่าเหมาเข้ามา2ใบ นะครับท่านอบตตินะครับโพกุนะครับผมขอเป็นจังหวะรำวงเข้ามาเพชรแรปโพธารามนะครับ FC ทีมงานตันโกงขอสามช่าด้วย นะครับ FC น้องนัทนะครับน้องชมพู่เพลินพิษนะครับ4ใบด้วยกัน FC น้องมิมี่นะครับผม2ใบทีมงานเพลินพิษนะครับFC น้องไหมนะครับทีมงานเพลินพิษอีก2ใบ นะครับFC น้องอิ๋วนะครับน้องโบนภาพรอีก2ใบเพิ่มเติม FC น้องปัดนะครับน้องโบนภาพรนะครับ1ใบ FC น้องจีนนะครับน้องโบนภาพรอีก2ใบ พี่สมชายนะครับสมุทรปราการนะครับ FC เพชรโสภา2ใบ FC น้องน้ำฝนนะครับคณะน้องโบนภาพร1ใบนะครับเพิ่มเติมเข้ามาอีก1ใบด้วยกับ FC น้องน้ำฝนทีมงานน้องโบ นะครับป๋าป๋องนะครับบ้านเคนะครับ FC น้องฟางนะครับผมเพชรโสภากันด้วยนะครับ แม่เอ๋นะครับผม กระเพรานะครับ ขออภัยกันด้วยนะครับเป็นแม่เอ๋และกันราชพัฒนะครับผมกระเพรากระด้งนะถ้าอ่านผิดต้องขออภัยกันด้วย FC แอดมินไซตัวกลมนะครับเพชรโสภากันด้วยนะครับเหมาเข้ามานะครับ2ใบ FC น้องปลาเพชรโสภา5ใบนะครับFC ทีมงานน้องโบนะครับแล้วก็น้องโบเพชรโสภานั่นเอง
ครับผม
นะครับผม1ใบ
อ่า
นะครับ FC น้องฟางเพชรโสภานะครับ1ใบ FC น้องอุ้มนะครับเพชรโสภา2ใบ FC น้องปลาปลาเปล็ดนะครับผม